สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ชีวิตพลิกขั้นสุด หลังเลิกอดีตสามีหนุ่มศรราม หลายๆคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับติ๊ก บิ๊กบราเธอร์หรือติ๊กกนิษฐรินหรือชื่อปัจจุบันกุ้งพลอยกนิษฐรินอดีตภรรยาของหนุ่มศรรามเทพิทักษ์และแม่ของลูกสาวน้องวีจิที่เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์และหนุ่มศรรามนั้นได้เลิกรากันไปด้วยสาเหตุทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์นั้นติดพนันและมีหนี้สินรุงรังจนทางด้านอดีตสามีทนไม่ไหวและดูเหมือนว่าการเลิกราในครั้งนี้จะเป็นการจบไม่สวยเนื่องจากข่าวเช้าต่างๆของติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ในช่วงตอนแรกทางด้านหนุ่มศรรามนั้นถึงขั้นไม่ให้เจอกับลูกสาวน้องวีจิจนกลายเป็นประเด็นดราม่าจนกระทั่งได้มีการคุยกันและได้ให้ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์คุยกับลูกสาวทางวิดีโอคอลแทนเนื่องจากสถานการณ์โควิดจึงยังไม่อยากให้มาเจอซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาฮือฮาเมื่อทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์พูดแบบไม่อายประกาศจีบอดีตสามีหนุ่มศรรามพร้อมชวนออกเดทหลังได้ออกมาโพสต์รูปภาพของอดีตสามีหนุ่มศรรามพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าวีจิแม่ขออนุญาตจีบป๊าป๊าหนูได้ไหมน่ารักง่ะผู้ชายคนนี้ออกเดทกันไหมมามามาจุ๊บทีนึงส่งใจ I love you too ว้าวกำลังใจเยอะเลยเดินหน้าจีบต่อไม่รอแล้วนะ #ขอเพ้อแป๊บ #ฝัน #เพื่อเป็นจริง #รักเดียวของฉัน @VG_ เทพพิทักษ์ล่าสุดทางด้านติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ก็ได้ออกมาเผยความสำเร็จอีกขั้นหลังเจ้าตัวได้เปิดบริษัทเป็นของตัวเองในชื่อมาม่าวีจิคอมพานีลิมิเต็ดบริษัทมาม่าวีจิจำกัดพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าตั้งใจทำงานเริ่มต้นจากเล็กๆยังมีภาระอีกเยอะภารกิจเธอยังไม่เสร็จจงให้พลังกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองเยอะๆกุ้งพลอยขอบพระคุณพ่อบังเกิดเกล้าและพ่อบุญธรรมพ่อแกละพระวัดปากน้ำภาษีเจริญที่คอยสั่งสอนด้วยธรรมะให้เดินทางที่ถูกที่ควรนะคะ #แม่จะสร้างประติมากรรมใหม่ให้ลูกดู @VG_ เทพพิทักษ์เพราะคนนี้ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ช่วยประคับประคองกุ้งพลอยตลอดมานะคะ #แก้ไข #ใจเย็นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ